ตรงข้างบนจะเป็นกลับกล้องใช่ไหมพี่เพียง แล้วข้างล่างก็มีไอ้ปิดเสียงปิดไมค์อ่ะ แล้วจะมีอยู่แถวกันนะคะอยู่แถวกันนะพี่ลองกดดูสิ ขอบคุณตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากบอสนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แล้ว เจเดือน อุ้ยเจเดือนยังอยู่ขอบคุณค่ะสวัสดีเจ้าบ้านนะคะเลิฟห้าค่ะขอบคุณ <coughs> ฮักคอยแน่บอกว่าบ๊ายบายเยเล็กบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณฮักคอยแน่ค่ะขอบคุณนะคะ บอสบอกว่าสู้ๆนะคะสู้ๆฮักคอยแน่บอกบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคน เดินทางปลอดภัยนะคะฮักคอยแน่ เดี๋ยววันหลังมาฮักกันใหม่เด้อ พี่อิงออนให้ขนมมานะคะ บอสก็ให้ ปลาหมึกมาย่างด้วยนะคะมีทั้งขนมมีทั้งปลาหมึกย่างนะ โอ้ยปลาหมึก ไม่รู้ยายเล็กจะกินได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็ตัวลองค้นใหม่นะคะค่ะยายน้อย ดูข้างขวาดูข้างขวาแถวข้างขวา เพราะของยายเล็ก จะมีสองแบบ เนาะ จะมีห้าแถว สู้ๆบอสพงบอกว่าสู้ๆอ๋อ เราต้องมีวิดีโอ ก่อนค่ะ ไม่ใช่พี่ กดวิดีโอไม่มีวิดีโอนะมีแต่รูปเนี่ย จริง เขาไม่มีให้วิดีโอนะพี่ ในนี้ไม่มีให้กดวิดีโอมีแต่กดรูปอย่างเดียว วิดีโอเราต้อง ถ้าเป็นวิดีโอเหมือนของพี่อ่ะเราต้องสมัครไอ้นี่เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ หัวใจ หัวใจอะไรเนี่ยจากโบสอ่ะ ดาวอังคารใช่ไหมคะ ทำได้ไหมพี่เพียง ขอเว้นต่อนะคะค่ะขอบคุณบอสนะคะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะแว้นให้ดีๆด้วยนะคะดูทางให้ดีด้วยนะบอส บ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ <laughs> บอสหัวเราะเดินทางดีๆนะคะ <laughs> พี่ออนสวัสดีพี่เพียงค่ะ ขอบคุณหัวใจ love ๆนะคะ ขอบคุณหัวใจจากบอสนะคะ love ๆเดี๋ยวเยเล็กก็แว้นไปหาด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่เพียงบอกว่า ยายอิงออนยายอิงออน สวัสดีค่ะ ยายอิงออน เอา ยายอิงออนสวัสดีค่ะ bye bye บอส bye bye ค่ะ ขอบคุณนะคะ อยู่ tomorrow ค่ะ อยู่ tomorrow นะคะ See you again ค่ะ อยู่ tomorrow ค่ะ กดตัวไหน กดตัวไหน ตัวที่สี่กดตัวที่สี่ค่ะพี่ กดตัวที่สี่นะคะ รูปสีเทา สีเทารูปเป็นรูปคนอะ bye bye ค่ะบอส bye bye ค่ะบอส พี่เพียงใจ bye bye นะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ อยู่ tomorrow see you again ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ Goodbye ค่ะ Goodbye นะคะ ทำได้ไหมพี่เพียง